นักปฏิบัติธรรมที่ เราได้ถูกกล่อมเกลาได้ถูกอบรมฝึกฝึกหัดฝึกสอนมานะคะ ในเป็นระยะเวลา บางบางท่านก็ยี่สิบสามสิบปีนะคะส่วนตัวเองก็โหมาตั้งแต่ อายุ ยี่สิบกว่านะคะก็มาจนอายุ หกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าหัวใจที่เป็นสาธารณโภคีมันไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวเกิดจากการฝึกฝนนะคะฝึกฝนแล้วก็ฝึกหัดขัดเกลา จาก ครูบาอาจารย์นะคะพ่อท่านพ่อครูสัมมณโพธิลักษณ์แล้วก็นักบวชสมณสิกขามาซึ่งเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็หมู่กลุ่มนะคะที่ทำให้เราเอ่อ เข้าใจแล้วก็เข้าถึงแล้วก็ เข้าใจการอยู่ร่วมกันนะคะก็คือหัวใจสำคัญก็คือการเสียสละนะคะการเสียสละ ค่ะต้องเป็นคนวรรณะเก้านะคะคือเป็นคนมักน้อยสันโดษ ถ้า ไม่ได้ฝึกหัดขัดเกลามานะคะหมายถึงว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมมาก็คงจะไม่สำเร็จเหมือนทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นคนที่ เอ่อมักน้อยสันโดษ คือน้ำท่วมอย่างนี้นะอ้าวเหตุการณ์ที่น้ำท่วมเราต้องย้ายมาอาคารบวรนะ อาดินาย้ายที่นอนสี่ครั้งนะคะ สี่ครั้งถ้ามีของเยอะมันจะยากมากเลยนะเพราะนั้นมีของกล่องเดียวนะคะกล่องเดียวก็คือเสื้อผ้าสามชุด อ่าที่จริงอยู่บ้านก็มีหลายชุดอยู่นะก็เวลามาอย่างนี้ก็สามชุด แล้วก็แค่ผ้าห่มเต็นท์นอน ก็ย้ายไปไหนก็ได้ไม่ไม่ได้ติดยึดว่าจะต้องตรงนั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำงานกับหมู่กลุ่มแล้วแต่หมู่แล้วแต่ที่ประชุมจะพาทำอะไรนะคะแล้วก็นึกถึงพี่น้องนะคะก็เป็นผู้ประสานงานให้บางเรื่องบางอย่างแล้วก็ดูแลบางเรื่องบางอย่างที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ เราก็ ไม่ได้ต้องเกี่ยงงอนอะไรใครนะคะก็คือมีความเต็มใจเข้าใจเข้าใจอันนี้ก็คิดว่ามันมันมันนึกถึงพี่น้องอะค่ะนึกถึงพี่น้องนึกถึงการอยู่ร่วมกัน นะเวลาจะทำอะไรเราก็เอาหมู่เป็นเกณฑ์ เอ่อ ความ จิตใจแบบนี้นะคะความเห็นแบบนี้เนี่ยคิดว่ามันก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาค่ะสำหรับตัวเองก็คิดว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ สนุกสนานค่ะสนุกสนานมีความยินดีกับพี่น้องนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยโอ้พี่น้องมาช่วยกันนะคะมาช่วย อ่าแบ่งงานกันทำ พวกแม่ครัวก็ทำเต็มที่ให้พออยู่พอกินนะพวกส่วนที่พักอ่ารับผิดชอบเรื่องน้ำประปาไฟฟ้าก็หนักนะคะเพราะคนมาอยู่จำนวนมากนะแล้วก็พวกที่รับผิดชอบเรื่องงาน โอ้โหก็แต่ละคนก็เต็มที่นะคะเต็มที่ซึ่งอาจจะมีคนขี้เกียจบ้างแล้วก็มี คนที่ สุขภาพไม่ดีนะแล้วก็คนแก่ ส่วนเด็ก เด็กน่ะโอ้นะ ก็ล้อมรวมไปกับผู้ใหญ่นะล้อมรวมไปกับผู้ใหญ่ ค่ะก็เป็นก็เป็นการศึกษาเป็นการอยู่ร่วมกันแบบสาธารณโภคีนะคะคือทุกคนต้อง ลดตัวเองคือลดตัวเองเอาให้น้อยไม่ตามใจตัวเอง นะคะแล้วก็เอาส่วนรวมเป็นหลัก นะคะถึงจะไปได้นะคะ แล้วก็ระลึกถึงกัน นะแล้วก็เข้าใจกันเคารพกันนะคะตามตามหลักสูตรนะมันมีหลักสูตรในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะอันนี้ก็คิดว่า ประทับใจส่วนนี้มากๆแล้วก็ เข้าใจว่าเข้าใจ รู้ว่าที่เกิดขึ้นได้เพราะว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้า เท่านั้นค่ะที่จะเกิดระบบนี้ขึ้นมาได้นะคะ
เป็นต้นไม้แห่งจิตวิญญาณ เป็นสถานสัมพันธ์พึ่งพา